ให้พี่แนะนำ
ค่ะ ฐนิวรรณกุลมงคลนะคะ
ตัวก่อนนะ
นายกสมาคมภัตตาคารไทยค่ะ วันนี้มาอยู่ที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์นะคะ มา ช่วยสนับสนุนเป็นวัตถุดิบเพื่อไปทำครัวกลางสิบชุมชนนะคะ ก็วันนี้ก็จะมี plant-based แล้วก็ไส้กรอกไก่หมูประมาณหนึ่งล้านบาทนะคะ แล้วก็จะมีผักผลไม้ อีกประมาณสามตัน ก็เนื้อหมูหนึ่งตัน แล้วก็มี กุนเชียงอีกหนึ่งตัน ซอสศรีราชาอีกร้อยกว่ากิโลนะคะ ก็ทั้งหมดนี้สามารถเอาไปประกอบปรุงอาหารได้ ประมาณ สามหมื่น อิ่มนะคะ สามหมื่น สามหมื่น เสิร์ฟอะไรเงี้ยค่ะ นั่นก็ เราก็เชื่อมั่นว่ายังมีคนพี่น้องคนไทยที่อยู่ในชุมชนนะคะ ซึ่งยังลำบากอยู่ เพราะนั้นการที่เราเป็นสมาคมภัตตาคารไทย ซึ่ง ร่วมบุญกันนะคะ สามารถที่จะรวบรวมวัตถุดิบมาสนับสนุนให้กระทรวงพัฒนาคม พัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์เนี่ย ซึ่งดูแลพี่น้องอยู่ในชุมชนเนี่ยสามารถที่ส่งต่อวัตถุดิบนี้ไป ซึ่งวันนี้เขาก็มารับกันเองทุกทั้งสิบชุมชนนะคะ ซึ่งก็เป็นความปลื้มปิตินะคะที่วัตถุดิบซึ่งมีค่าและมูลค่าของเราประมาณสองล้านบาทเนี่ยได้ไปถึงพี่น้องในสังคมที่ยังมีความลำบากจากวิกฤตไวรัสโคโรนาสิบเก้านี้อยู่นะคะ
ที่ผ่านมาเอ่อสมาชิกสมาคมได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วที่ผ่านมามีคนถามอยู่ตลอดนะคะว่าสมาคมภัตตาคารไทยไม่ได้ไม่ออกมาเป็น ตัวกลางในการร่วมบุญกับใครต่อใครเป็นเด่นชัดนะคะ เพราะว่าพี่น้องคนทำธุรกิจร้านอาหารเนี่ยเจอสึนามิธุรกิจ ครั้งยิ่งใหญ่ซึ่งไม่เคยเจอมาเลยนะคะ เพราะนั้นเนี่ยปิดร้านกันเกือบสองเดือนเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเจอนะ เพราะนั้นทุกคนก็สะบักสะบอมไปกับธุรกิจนะคะ ต้องดูแลทั้งลูกน้องนะคะ ต้องประคับประคองธุรกิจให้อยู่ได้ ตอนนี้ตอนนี้เริ่มคลายล็อกแล้วนะคะ ก็กลับมามีชีวิตการทำธุรกิจกันใหม่ เพราะนั้นก็ถือว่าวันนี้ได้รวบรวมเพื่อนๆส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่มาร่วมบุญกันวันนี้ค่ะ
ที่ผ่านมาเรามีโครงการอ่าช่วยประชาชนและก็สมาชิก ที่ประสบภาวะวิกฤตโควิดยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ในแต่ว่าคือในช่วงที่ที่ผ่านมาถึงช่วงที่มีการระบาดของไวรัสโคโรนาสิบเก้าเนี่ย ที่ทางสมาคมภัตตาคารไทยก็เป็นตัวแทนในการที่ช่วยหาซอฟท์โลนให้กับ ร้านอาหารและในคนในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะ รวมทั้งการที่ได้ช่วยกันเรียกร้องให้ทางประกันสังคมจ่าย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะกองทุนทดแทนในในการหยุดงานโดยมีเหตุจำเป็นค่ะ ก็สองเรื่องใหญ่ในช่วยต่ออายุให้เพื่อนเพื่อนร้านอาหาร
ค่ะแล้วก็เอ่อโครงการในอนาคตนี่เราจะทำอะไรบ้างอะคะ
ก็ในระยะเวลาอันใกล้เนี่ยคงจะได้ช่วยพี่น้องเกษตรกรนะคะ เนื่องจากตอนนี้ผลไม้ในภาคใต้ปีนี้ก็คงจะออกเยอะมากนะคะ ก็คงจะได้ตอนนี้ภาคตะวันออกน่าจะหมดปัญหาแล้วนะคะ แต่ภาคใต้เนี่ยมีผลไม้หลายแสนเป็นล้านล้านตัน ก็ต้องช่วยกันนะคะ ทำให้พี่น้องเกษตรกรทางภาคใต้เนี่ยของปีที่แล้วเราก็ได้ช่วย ปีแล้วไม่มีปัญหาเลยนะคะ ผลไม้ภาคใต้ ก็หวังว่าปีนี้เนี่ยด้วยประสบการณ์จากปีที่แล้วเราจะคงจะได้ช่วยทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ในการผลักดันให้ผลไม้จำนวนเป็นล้านล้านตันนะ ไม่ว่าจะเป็นมังคุดลองกองทุเรียนนะคะ สามารถที่จะไปสู่พี่น้องคนไทยที่ร่วมใจกันบริโภคผลไม้เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้ที่ดีขึ้นค่ะ
ค่ะให้อ่าสุดท้ายนะคะให้ฝากให้กำลังใจอ่าผู้ประสบ จากเอ่อภาวะโควิดนะคะ
ค่ะ ก็เนื่องจาก ไวรัสโคโรนา หรือโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นครั้งแรกของโลกนะคะ เปรียบได้กับสงครามโลกครั้งที่สามก็ว่าได้นะคะ ทุกคนช็อกกันหมดเลยนะคะ แต่ด้วยความร่วมแรงร่วมใจนะคะ บุคลากรทางการแพทย์หรือว่าการสาธารณสุขของเราที่ช่วยกันคิดวิธีนะคะ หยุดให้ได้นะคะ แล้วก็ความร่วมมือร่วมมือของคนไทยทุกคนใส่หน้ากากล้างมือนะคะ แล้วก็หยุดนะคะในเรื่องธุรกิจอยู่บ้านกันทำให้ประเทศไทยได้รับการยกย่องว่าเป็นประเทศที่มีการสาธารณสุขดีที่สุดในโลกนะคะ แล้วก็การแพร่ระบาดน้อยที่สุดเป็นลำดับต้นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราฝ่าฟันกันไปได้ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของคนไทยทั้งชาตินะคะ การมาสนับสนุนในเรื่องของอาหารเป็นสิ่งที่พวกสมาคมภัตตาคารไทยทำได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นว่าเราคงจะต้องร่วมแรงร่วมใจฝ่าฟันกันไปให้พ้น ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตไวรัสโคโรนาหรือว่าวิกฤตเศรษฐกิจนะคะ เพื่อเดินไปด้วยกันให้ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ